สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ็ดแปดเก้าเก้า Channel อีกสามเดือนกันนะเพื่อนๆนะโอเคมาวันนี้อยู่ในเกม Lucky neko เหมือนเดิมในทุน หกสิบ บาทในรอบที่หกแล้วพ่อยอดชายเอ้ยโอ้ ก็ต้องบอกคำเดียวว่าโอ้ยหัวร้อนจริงๆมา ไปเถอะ auto ดีกว่า หย่อนไปก่อนนะ ไปโอ้ยทำไงก็ไม่ขึ้นจริงอะ เออแล้วจิตแล้วใจจริง มาอุ้ยโอ้โห พอมาเป็นนี้ก็มาดีจริง โอ้โห วันนี้โอ้มีอะไรให้ร้อนแบบเยอะแยะมากเพื่อนนะ เออ โอ้เห็นแบบนี้แล้วชื่นตา ว่าแต่มันชื่นใจจริงๆมา มีแรงขึ้นในการเล่นต่อละ จากหกสิบขึ้นมาแปดสิบแล้วโอเคโอ้โห เล่นมาหกรอบนะเพื่อนๆโอ้โหทุนหกสิบมือ เกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ตีหนึ่งสี่สิบสี่เพื่อนเออโอ้โห เอายากจริง ทุนน้อยแบบนี้เออ เอาหน่อยแล้วกันนะเรียกทุนคืนซะหน่อย เดี๋ยวเพิ่ม bet เดี๋ยว bet สองอะ ยังไงขึ้นมาหลักร้อยอะอุ้ย scatter มาเลยโอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับผม โอ้โห scatter มาเองแบบนี้เอาเนาะกำไรหน่อๆผมมา โอเคจะไปคูณหกแล้วเจ้าวันนี้ มีอะไรอีกก็จัดไปอีกเออนั่นแหละ ยาวๆกันไป สิบเอ็ดบาทนะครับผมมายังไงยังไงยังไงแล้วยี่สิบเอ็ดบาทก็ไปดิโอ้โหถือว่าแตกมาได้ค่อนข้างที่ ใช้ได้เวทกุดเยอะใช้ได้เออไม่ธรรมดา มา ปะโถเจเลอร์โอ้โหน้องรักจัดไป <laughs> เนี่ยเยี่ยมไปเลยเพื่อนแต่ไม่ได้เห็นมาแบบนี้โอ้โห แล้วมาคอมโบใช่ดีมากเลยนะ อืม ไม่ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นแบบนี้ไม่เข้าใจเออต้องทำให้หัวร้อนกันนะเออแมวทอง หัวร้อนปุ๊บนี่มาปั๊บเออ ถ้ารีบเลิกก็โอ้โห เดี๋ยวมันซบเลยเออดีนะ ตอนแรกผมจะไม่ฝืนเล่นแล้วเออมันหลายรอบเกินไปละ <laughs> เอาสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค โอเค very good รอบสุดท้ายโอ้อย่างไรก็กำไรหน่อหน่อไม่เป็นไรว่ามา ได้หน่อยจากร้อยหกสิบห้าอยู่เว้ย เพราะเป็นแค่ bet สองนะเมื่อนะ โอเคมา ไล่แบบนี้เลยนะว่า bet สี่อยู่ไหนจ้า จวดกันไป ป้ามกันไปด้วยพลัง auto ห้าสิบมา เอาต่อสักหน่อย เฮ้ย เอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ อย่าบอก auto ปุ๊บโดนซัวปั๊บเนี่ยแบบนี้ไม่ไหวนะเนี่ย โอ้เพื่อนดูดู โอ้โหผ่านมาครึ่งทางยังไม่แตกเลยเนี่ย ดูดอย่างเดียวจังหวะนี้โอ้โหแต่ไม่เป็นไรจังหวะนี้มาสักทีครับผมมา สิบเจ็ดบาทล้ำหล่ำโอ้ยพัดลมแบตเตอรี่แตกเข้าไปโอ้โหเย็นฉ่ำใจเลยหนึ่งร้อยสี่บาทยังไม่หมดยังไม่บอก สิบแตกไปด้วยโอ้ เยี่ยมเนี่ยคอมโบในฝันขึ้นสักทีนะ <laughs> คิดว่าจะดูซะละโอ้ดอกเดียว ดอกเดียวคุ้มเลยเออ โอ้เป็นเสียวตัวสิ ครึ่งครึ่งแรกไม่เป็นไรแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหมายังโหด อ่ามา อย่างไรสิบรอบโอเค จะกลับไปเอา เอาให้หมดดูนี้มันได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะ โอ้โหอย่าบอกได้คอมโบเดียวหายไปเลย เฮ้ยดูท่าน่าจะจริงนะเมื่อนะเฮ้ยสกัดต้องมีลุ้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จัดมาดี ใหญ่ๆเบิ่มๆโอ้โห ก็ถือว่ายังตึงอยู่มา หมุนเองนะเพื่อนๆหมดแล้วก็ต้องจัดเองซะหน่อยนะ อ๋อต้องโอ้โหมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้จะมาหรือเปล่า เข้ากระใส่หรือเปล่าอย่างนี้ มามาโอ้โห ไม่มีแตกให้ให้ได้ลุ้นด้วยมาเพิ่มไปเดี๋ยวว่า เผื่อมันจะเข้า bet สิบไปเลยไหม โอเคไหม เออเผื่อมันเข้า scatter เพราะมันเสียวมาสองสามรอบเนี่ย โอ้ยแต่ว่าไป bet สิบมันก็ดูดหนักเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอ้โห ก็มีกี่ร้อยไม่เดิน bet สิบแล้ววันนี้ น้ำมือตาหมดไม่หมดทุกอย่างอะเมื่อนะวันนี้ โอ้สติสตังค์ไม่อยู่เนื้อตัวเอ้ยนี่ไงบอกแล้วว่ามันมีลุ้น โอ้รอบสามรอบที่สี่วันนี้จำไม่ได้อะ แต่มาบ่อยจริง อ่าแล้วไงเป็นเพื่อนมา โอ้โหสุดดีทีเดียวแบบนี้ เดินเบ็ดจนโอ้โห กะจะเอาแบบจนกว่ามันจะมาเนาะโอ้ยยังไม่เข้า ไม่เป็นไรมา เอามาโอ้ยพลังแมวอย่างนี้ แมวเมียว เสียวเลยไหมนะโอ้โหมาแบบนี้ เยี่ยมเลยนี้ มันก็ต้องมีอะไรทดแทนนี่ถ้า scatter มันไม่มานะ หนึ่งร้อยสิบหกบาทนะเมื่อนะอุ้ยมาแล้วโอ้แม่งลุ้นเลย เอาแล้วไงพอจะมาก็มาแบบ <laughs> อภินิหารจริงๆเลย อ่ามา จากไปต่อเพื่อน ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะใช่ใช่นี่คูณหกไปหนึ่งที โอเค จ้าจะไปอีกหนึ่งที เร็วหน่อยดีเออ ต้องเรียนแล้วคอมโบต้องมาเร็วดินี่ หนึ่งร้อยเท่าไหร่วะ ห้าสิบบาทเออถูกแล้ว <laughs> หลั่นนิดนึงโทษที โทษทีทำเพื่อนนะ โอเคเขาจะแบบนี้มาเริ่มได้ทุกคน เอาหน่อยเอาสองเปอร์สุดท้ายอะเอาทั้งอยู่ที่คูณสิบสองเอง เฮ้ยรอบนี้ก็ตกคูณน้อยจังวะ คูณสิบสี่บาทแล้วเอา แล้วมีหนึ่งร้อย แถมเข้ามาอีกยี่สิบแปดบาท แถมมาอีกโอ้ยได้อยู่ เฮ้ยพอได้น้ำได้เนื้ออยู่ เอาไงสองร้อยสามบางระบางก้อนโต จ่ายมาสวยงามประทานพรโอเค โอเค very good อืมมันเยี่ยมจริงซาร่า โอ้ <laughs> กว่าจะมาให้ โอ้ต้องเล่นเอาหัวร้อนก่อนละ สี่ร้อยกว่าบาทนะเพื่อนนะโอเคขึ้นมาเจ็ดร้อยตอนเนี้ย ห้าวๆเลย อย่าไป อย่าไปหยองนี่ auto ห้าสิบเดี๋ยวมา auto หนักเม็ดหนักนะวันนี้ โอ้โหคูณสี่หนึ่งสองร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมใช่อืม เฮ้ยมาหัวเนี่ยเปิด auto ถึงว่ามาเลย ไม่ธรรมดา ของจริงเขาว่าแล้วว่าของจริงอะ มา เอ้ยโอ้โห scatter มา เอาละไง ยังไงล่ะเฮ้อ นี่ก็หวานเจี๊ยบมาสิครับผม <laughs> เอาละไง โอ้โห สบายใจสบายใจเฉิบ ขอสักสามสี่ห้าร้อยไหม ต่ำๆนะ เฮ้ยสักพันดีเบ็ดยี่เนี่ยเออ เฮ้ยดูทรงทำไมมันเงียบวะเนี่ย อ้าวไม่เงียบใครบอกเงียบ ตบปาก เอาแล้วไงมานะครับดอกนี่ สี่ร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนนะ เอาละ พอให้มาแล้วแต่อารมณ์มันนะ เออบทจะให้ก็ให้บทไม่ให้ก็เงียบเลย <laughs> ดู <laughs> น้อยมาก อ่ะคูณสิบสี่สองเปิดสุดท้าย มาจะช่วยมันหน่อยนะ ทุกคน ดอกสุดท้ายในวันนี้โอ้โหส่งท้ายด้วยแมวสี่ตัวโอ้โห มาแล้วไงคูณยี่สองยังไม่หมด สี่ร้อยสี่สิบอือ เชิดชายไปดีครับผมมา โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยได้มาเป็นพันเลย <laughs> ยอดรวมนะยอดนี้ได้มาแปดร้อย หรือยอดรวมอีกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทหนึ่งสามหนึ่งหก โอ้มันเยี่ยมจริง แม่ จบ auto นี่ก็พอดีถือว่าได้ทุนได้กำไรด้วยซ้ำ ทุนตามโอ้โหทุนหกสิบเล่นไปหกรอบนะเพื่อน <laughs> ต้องย้ำไม่หนึ่งอะเออคือมันมันไม่ได้มากันง่ายๆนะเอาจริงอะ เออมันต้องแบบโอ้โหหลายๆรอบนิดนึงนะบางวัน อ่าแต่ก็ท้อแท้บางทีโอ้โหร้อนจ้าดบอกเลย มา โอ้โหไม่แตกเลย อ้าว เออทำไม auto ช่วงท้ายถึงมาแตกอะกากามันก็แตกนะเออเงียบมาก เจเลอร์ โอ้เจเลอร์ไม่มาแต่ว่าคิวบาร์มาแทน อ่าจำหนึ่งเงียบไปเลยมา โอเคจัดไปไอ้สี่เพื่อน love สี่ร้อย โอเคหมดเป็นทีเรียบร้อยนะเมื่อนะอ่ะวันนี้ขอให้หยุดไว้ที่ยอด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทก็ถือว่าตามทุนและก็ได้กำไรกลับมาคืนนะสำหรับวันนี้ก็โอ้โหทรมานกันซะเหลือเกินนะสำหรับแมวพี่แมวทอง <laughs> เอาไปเจอกันใหม่แล้วกันนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม